อยู่ด้วยแล้วแล้วมันสบายใจมากกว่า คือคุยอะไรด้วยก็ได้
เฮ้ยคุณคิดอะไรกับผมวะเนี่ยเฮ้ยคุณคิดอะไรกับผมวะเนี่ย
ด้วยก็ได้ กูเกลียดมึง
เขาว่ากันว่าผู้หญิงเกลียด
ก็แปลว่าเกลียดค่ะ
<laughs> บินมากู มาหยิบใช่ไหมโอเคหยิบไปก่อน กูจ่ายก่อนกูจ่ายก่อนกลับบ้านนะโอเคมาขึ้นรถลืมอะไรไปหรือเปล่าวะ มึงลืมอะไรไปหรือเปล่าวะสแกนไหมมีนะ คิว อาร์โค้ดไม่มีนั่งนิ่งอร่อยเนาะ เขางอนผมด้วยทริปเกาหลีอะ
เอ้ยยังไงยังไง
หลายเรื่องเลยจำไม่ได้ละ มันมีไว้ม่อนซิงไง
ปัญหามันเยอะ
อุบาททั้งคู่ทั้งสามคนนะบอกเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hello มิตร นะคะ
ครับซิงหฤษฎ์ครับ
ค่ะแจนค่ะ
แล้วอยากรู้ว่าทั้งสองคนอะเริ่มมาสนิทกันตั้งแต่ตอนไหน
รู้จักคุณคุณเขาเนี่ยตั้งแต่จริงๆก่อนเข้า GMMTV ครับ
ซิงยังอยู่แบบมัธยม
หัวเกรียนอยู่เลยปะ
เออแบบประมาณมห้าปะมสี่มห้าอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูอยู่ปีหนึ่ง
น่าจะ feel feel นั้น มีอายุนะเนี่ยเรา
อืมแต่เรียกพี่สิคะ
พี่ครับ
เอ้ย ไม่รู้ว่าแอร์หนาวหรือมันจะอ้วกมันไม่รู้อะตอนนี้ตอนนั้นเป็น feel แบบรู้จักกันมากกว่าค่ะเพราะว่ามันมีงานที่แบบได้ไปออดิชั่นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วเขา
ไม่ได้อืม อืม
add ไลน์หนูมา
นั่นแน่ ก็เคมอ่ะ
เอาพูดจริงค่ะ ก็เราเราก็แบบเออก็ดีจะได้แบบมีเพื่อนที่แบบได้แบบไปออดิชั่นกันเดี๋ยวแต่ก็ยังไม่ได้เจอกันนะ
อืม ตอนนั้นยังไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่แต่ว่ามาสนิทกันจริงๆน่าจะตอนเข้า GMMTV แล้วเหมือนตอนนั้นอะก็เราก็เป็นเด็กใหม่นะแล้วพอเราเข้ามาเราก็ยังไม่มีเพื่อนฉะนั้นอะพอเวลาเรามีเพื่อนอยู่แล้วเราก็ต้องรักษาเขาไว้ให้ดีเพราะไม่งั้นเราจะไม่มีคนคบเลย
จำ first impression ตอนที่เจอกันได้ไหมว่าแบบตอนนั้นรู้สึกยังไง
เจอเจอ
เอาจริงๆเกลียดมันตั้งแต่ตอนแรกที่รู้จัก <laughs> ที่มันทักมาคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันอะเด็กกว่าแล้วมันก็ทักมาบอกโหไลน์หาง่ายมากแบบแล้วก็หัวเราะมาด้วยแบบอะไรอย่างเงี้ยมันแบบใครอะมันแบบ
อ๋อ ผมบริสุทธิ์ใจอ่ะตอนตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าผมก็ฮอตพอตัว
สนิทกันไปปะ มันมันเนี่ยอย่ามั่น
เอาตอนนั้นผมเล่นดนตรีไงแล้วผมเล่นดนตรีอะตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้าวงการผมก็มีแฟนคลับของผมนะตอนนั้นอะ
เอ้ยแต่จริงๆอะเขาเขาเป็นคนฮอตเพราะว่าตอนนั้นมันที่มันมีออดิชั่นมันมีประกวดอะไรเงี้ยเราเห็นคนแบบมากดไลค์รูปเขาเยอะมากอะไรเงี้ยก็แบบไอเนี่ยเหรอ
อืม
<laughs> แบบก็จะว่าแบบ
แต่แต่ตอนนั้นหน้าหน้ายังเป็นจิ้งจกอยู่เลยนะ
หล่อ พูดเอง พูดเองนะ
<laughs> แป๊บแรกอะหล่อปะ
ไม่หล่อ
<laughs>
ถ้าเจอกันครั้งแรกอะผมจำได้ว่าคือจริงๆอ่ะมันเป็นเหตุบังเอิญมากเรารู้จักกันมาก่อนแล้วแล้วก็ตอนนั้นอะผมมีผู้จัดการคนนึงรู้จักกับผู้จัดการเขาแล้วก็ได้มาเจองานอีเวนต์ด้วยกันอีเวนต์หนึ่ง
ตอนนั้นยังไม่ใช่ร่างนี้เลยครับ
แต่ฉันก็สวยอยู่ค่ะ
ไม่ได้คุยอะไรกันแต่ว่าเห็นอย่างหนึ่งจำได้แม่นในงานอ่ะมันจะเป็นเหมือน after party ประมาณนึงนี่ก็ไม่สนใจคนเขาก็ถ่ายรูปวบ วบ แจนแจนถ่ายรูปได้ค่ะนางก็ไปถ่ายเสร็จปุ๊บไม่มีอะไรทำนางก็วบ วบ
คือจริงๆเราก็หิวแล้วเราก็รู้สึกว่าเพื่อนทุกคนก็หิวเพราะว่าตอนนั้นมันมีการสมัยคนหนึ่ง
อืม <laughs> ใช่ใช่มีการสมัยด้วย
มีการสมัยแล้วการสมัยแบบหิวเปล่าหิวก็กินได้เลยนี่บอกกินได้จริงหรอได้ เอาเป็นแก้วแก้วไว้ทุกอัน
ใช่ตอนนั้นมันเป็นแก้วคำเล็กๆนะแต่สิบแก้ว
มันมีอยู่ตอนหนึ่งที่แบบพิมพ์คุยอะไรไม่รู้แล้วมันอะเรียกหนูว่าไอ้บ้า แล้วหนูก็แบบเรียกฉันว่าไอ้บ้าฉันแบบเป็นพี่มันตั้งสองปีอะฉันเลยเกลียดมาตั้งแต่ตอนนั้นอะแบบเป็นความรู้สึกแบบไอ้เด็กนี่กูจะจำไว้
อ่ะผมพูดจริงๆถ้าผมไม่จริงใจผมจะพูดอย่างนั้นหรือเปล่า
มึงจริงใจกับใครมึงไปเรียกเขาไอ้บ้าเนี่ยเหรอ
ไม่คือ
ตรรกะมึงคืออะไรอะ
ไม่คือมันคุยกันมาประมาณนึงแล้วแล้วเราเรารู้สึกว่าเราก็อยากแบบใช้คำที่มันแบบสนิทกันหน่อยแต่ตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กเราก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่มันควรไม่ควรอันนั้นเราอาจจะยังไม่รู้แต่เราก็แค่รู้สึกว่าตอนนั้นก็น่าจะคุยกันได้แล้วก็เลยใช้คำนั้นได้ใช่ไหมไอ้บ้า
คิดว่านิสัยไหนของทั้งสองคนที่แบบศีลเสมอกัน
หนูไม่อยากเสมอมันอะ
กูอยากเสมอกับมึงมากมั้ง
เป็นพวกแบบไอ้นี่ไง
บ้าอยู่เหรอ
บ้าอยู่
บ้าอยู่บ้าอยู่
ยกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างสมมติว่าแบบว่ามีสินค้าชิ้นหนึ่งเรากำลังลังเลลังเลแล้วมีคนยุมาว่าเอาเลยเอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ย
มันเป็นคำว่าถ้ามึงซื้อกูซื้อ
เออล่มก็ล่มไปด้วยกันนะเอาง่ายๆ คือประเด็นคือมันมีอยู่ว่าคือเล็งกระเป๋าใบหนึ่งมานานแล้วแต่ด้วยราคามันค่อนข้างค่อนข้างแรง
ก็ดูมานานแล้วตอนบินไปเกาหลีอย่างงี้ก็ไปดูมาด้วยราคาอย่างงี้มันก็ถูกกว่าตอนนั้นไม่ได้เลือกซื้อเพราะว่าสีมันยังไม่ถูกใจ
แล้วก็กลับมาไทยตอนนั้นไปงานด้วยกันแล้วก็แวะไปพารากอนเดินไปด้วยกันแจนแจนแจนขอแวะดูหน่อยวะอยากดูอีกทีนึงเข้าไปดูด้วยกันก็ไปลองกันอีกรอบลองประมาณ สามสี่ รอบแล้วนะวันนั้นรอบสุดท้ายแล้วก็ เข้าปะวะมึง
ไม่นี่ก็บอกเลยเข้ามากมึงดีมาก
เข้าเลย สายป้ายยา
เนี่ยสีเนี้ยใส่ได้กับทุกชุดเลยใส่อย่างเงี้ยแต่งตัวอย่างงี้กระเป๋าใบนี้มันใช่เลย
ขึ้น แล้วพอผมสะพายเสร็จปุ๊บ
เออ
ผมก็ไม่อยากเสียเงินคนเดียวไงถ้าผมซื้อชอบสีนั้นไม่ใช่เหรอพี่พี่ขอลองหน่อย
หยิบมาเลย
ให้นางลองนางก็สะพายไอเราก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู เอ้ย
เฮ้ย
สีสวยนะ
อุ้ยสวยจริง
<laughs> คุณซื้อปะล่ะถ้าคุณซื้อผมก็ซื้อ
เออ
อ่ะแต่วันเกิดแล้วดิ ถือว่าให้ของขวัญกันหรือกัน
เองอ๋อ
<laughs> เหมือนหาข้ออ้างในการที่จะแบบว่า
ซื้อของ
เสียเงินเอาง่ายๆ
ข้อดีของเพื่อนขอคนละหนึ่งข้อพอ
ไม่อยากพูดอะ <laughs> ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยที่หาได้ยากด้วยสำหรับคนสมัยเนี้ยคือเวลาเราเล่าเรื่องอะไรให้เขาฟังหรือว่าเขามีข้อมูลไม่ไม่ว่าจะเป็นเราหรือคนอื่นก็ตามมันจะไม่ใช่คนที่แบบว่าสายเมาส์คือถ้าอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็น privacy อ่ะเขาจะไม่เอาเรื่องของคนอื่นมาเล่าเลยถ้าไม่ใช่แบบเรื่องของตัวเองอันนี้น่าจะเป็นข้อดี ไอ้บ้า
รู้สึกเป็นคนดีขึ้นมาเลย <laughs> ที่จริงซิงซิงก็เป็นเป็นประมาณนั้นคือเขาจะเป็น
คุณอย่าเลียนแบบคำคำตอบผมเลย
คิดไม่ออก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือพอพอเป็นอย่างนั้นเหมือนกันน่ะเราเลยรู้สึกว่าสบายใจไงเวลาที่แบบคุยกับซิงเนี่ยเราเราสามารถแบบ
เป็นตัวเองได้หรือว่าคุยพูดอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาแบบจะไม่ได้แบบว่าเอาไป
เมาต่อ
พูดต่อในเชิงที่มันลบหรือว่าในเชิงที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยมันเป็นเป็นความที่แบบ
อยู่ด้วยแล้วแล้วมันสบายใจมากกว่าคือคุยอะไรด้วยก็ได้
เฮ้ยคุณคิดอะไรกับผมวะเนี่ยเฮ้ยคุณคิดอะไรกับผมวะเนี่ย
ด้วยก็ได้ กูเกลียดมึงกูเกลียดมึงกูเกลียดมึง
เขาว่ากันว่าผู้หญิงเกลียด
ก็แปลว่าเกลียดค่ะ
<laughs>
คิดว่าเคมีตรงไหนที่ทำให้คนแบบเกิดการชงกันจิ้นกันอะไรเงี้ย
จริงๆมันรู้แต่มันเล่าไม่ได้ อ้างอิงด้วยกันบุคคลคนหนึ่งออฟจุมพลจะเป็นคนที่ชอบผมกับแจนอยู่ด้วยกันมากถามว่าเหตุผลเพราะอะไรน่ารักเหรอหรือว่าอะไรโก้น่าดูน่ารักหงิบหงิบหรือก็ไม่ใช่มันชอบเห็นความพินาศ คือคือพอเวลาเราอยู่ด้วยกันอะอย่างหนึ่งคือมันไม่มีใครช่วยใครได้ มันพร้อมที่จะเรือล่มอ่าวไปด้วยกันทั้งคู่สมอเรือไม่ต้องถ่วงด้วยกันทั้งหมด อันนั้นคือความพินาศที่แบบว่าคนน่าจะชอบจริงๆผมว่าในในสิ่งที่แบบหลายๆคนอาจจะชอบผมผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมไม่ใช่เขาแต่ว่าอาจจะเป็นความเป็นเพื่อนกันมากๆแล้วก็พอมันสนิทแล้วมันอยู่ด้วยกันเยอะๆมันมีความที่แบบว่าคิดอะไรก็พูดออกมาได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอะไรอย่างนั้นก็ได้ คิมิโนโตะ
เคี้ยวเลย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 
มาถึงเรื่องที่แบบอยากจะรู้สุดๆแล้วนิสัยที่อยากจะหยุ่มกัน
เยอะมากเยอะมากเลย
อ่าคุณก่อนคุณก่อนเลย
ใช้คำว่าอะไรอะแบบ
ดีๆนะแจนดีๆนะ
เอาเรื่องที่ on air ได้ไงก็จะเอาเลือกเรื่องที่มันพูดได้
อ่าอ่า on air ไม่ได้ก็มีเยอะ
มีอยู่
ทั้งหนึ่งเรื่อง
ชวนกินข้าวชวนกินข้าว
อ่า
ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไปไม่ไม่อะเราหรือมาใช้คำว่าเราหรือคือแบบกินแป๊บเดียวแป๊บเดียวอะถึงหกโมงเย็นถึงหกโมงเย็นเดี๋ยวกลับเลยเดี๋ยวให้กลับเลย
ตีสองคือแบบมันจะแบบพอจะกลับมันก็จะแบบว่าแหมแค่เนี้ยแบบไม่ได้หรอแบบทำไมทำให้ได้ไม่ได้หรออยู่กันเนี่ยคนอยู่กันเต็มเลย
สถานีอารมณ์ครับ เออผมยอมรับถึงเวลาเนี้ยแล้วอยากอยู่ต่ออ่ะมีขอให้แบบอยู่ต่อด้วยอันนี้ยอมรับแต่ถามว่าคุณยินยอมที่จะอยู่ไหม
ไม่
คุณสนุกไหม คุณสนุกไหม
มันง่วงนอนเธอไม่รู้หรอ
เราไปหลังงานแต่งคุณจำได้ไหมหลังงานแต่งสี่ทุ่ม
เขาไม่อยากไปแล้วเขาบอกว่าเขาง่วงเขาอยากกลับบ้านไม่ใช่แค่ผมทุกคนก็บอกไปไปไหนๆก็มาด้วยกันแล้ว
พอไปนั่งถึงปุ๊บคนมาเยอะไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้สนุก เที่ยงคืนคนอื่นเริ่มกลับกันตีหนึ่งยังไม่กลับตีสองยังนั่งกินจ้วงซูชิอยู่เลย
อ่ะแล้วของซิงล่ะลูก
ขี้งก มีที่ไหนอ่ะผมไปแถวบ้านมันผมไปเรียนร้องเพลงสามทุ่มกว่าๆสี่ทุ่มอยู่ไหนอ่ะ อยู่บ้านทำอะไรอ่ะกินข้าวปะเลี้ยงปะล่ะ อ่ะโอเคโอเคเราก็คิดว่าคงพูดเล่นแหละผมผมบอกว่าอยากกินอะไรสั่งเลยสั่งอะไรเขาอะไรอะอยากกินอะไรอะมึงกินอะไรมึงสั่งเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมสั่งให้ผมก็สั่งมาสี่ห้าเมนูมันคงไม่ให้เราจ่ายคนเดียวหรอกราคาตอนนั้นมันประมาณ สองพัน กว่าบาทแน่นอนแล้วกูดูจากเมนูทั้งหมดที่กูสั่งมาแล้วแม่งขั้นต่ำอ่ะ สองพัน แน่นอนอย่างน้อยมันก็ห้าร้อยก็ยังดีเช็คบิลมาบิลมากูก็ มาหยิบใช่ไหมโอเคหยิบไปก่อน กูจ่ายก่อนกูจ่ายก่อนกลับบ้านนะโอเคมาขึ้นรถลืมอะไรไปหรือเปล่า มึงลืมอะไรไปหรือเปล่าสแกนไหมมีนะ คิว อาร์โค้ดไม่มีนั่งนิ่งอร่อยเนาะ ขับถึงบ้าน คิว อาร์ code กูยังไม่ได้แตะเลย ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่มันก็เป็นเรื่องขำๆผมว่ามันไม่ได้แบบ
โอเค เอามันน่ารักมันเป็นเรื่องน่ารักน่ารัก
ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้แบบซีเรียสหรอก
มันเอามีดแทงแล้วก็บอกขำๆไงไง
ขำๆเขาพี่นุ้ยขอ
ขำไหม
คิว อาร์ code มามึงเดี๋ยว
ก่อนที่จะไปเล่นเกมเหมือนน้องเขา research บอกว่ามีสิ่งที่แบบเรื่องราวของตอนไปเที่ยวอะไรเล่าให้ฟังอีกไหม
เขางอนผมด้วยทริปเกาหลีอะ
เอ้ยยังไงยังไง
งอน หลายเรื่องเลยจำไม่ได้ละ เยอะมากคือแบบมันมีไว้ม่อนซิงไง
ปัญหาผมเนี่ย
โอ้
อุบาททั้งคู่ทั้งสามคนนะบอกเลยรายการของเขาไว้มอนซิงก็บอกว่าเออเนี่ยมีแผนที่จะไปปูซานกับไซซีด้วยอีกคนหนึ่งเนี่ยอยากจะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบอกโอเคได้เลยนู่นนี่สรุปไปถึงไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะทะเลาะกันเพราะไอ้สามคนนี้ทะเลาะกันแล้วพอไปถึงเป็นไงลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องอีกไอ้ไว้อ้วกอีกไอ้ม่อนอะไรอีกโอ้โห
อืม คุณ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 ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 ภาพลักษณ์ผมกำลังดูแย่มากเดี๋ยวผม ผมขอชี้แจงก่อนคืนก่อนหน้านั้นน่ะมันมีการแบบไป hang out กันก่อนหน้านั้นเกิดขึ้น
ผมกับไวโวอะรู้งานคือพรุ่งนี้เราต้องตื่นกันตีห้าเพราะมันต้องนั่งรถไฟไปมันใช้เวลาฉะนั้นเราต้องตื่นเช้า
เที่ยงคืนตีหนึ่งไม่เกินกลับกลับกันนะตีหนึ่งอีมอนดื้ออีมอนอยากอยู่อันนี้เล่าแบบรวบรัดเลยนะคือ อีมอนดื้อมากไม่ยอมกลับก็เลยบอกมันว่าโอเคอย่างนั้นอะถ้ามึงไม่กลับพรุ่งนี้มึงต้องตื่นถ้ามึงไม่ตื่นกูจะด่ามึงได้เพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเลยตีห้าเลยเรียบร้อยกลับถึงห้องผมก็อาบน้ำใกล้จะหลับแล้วประมาณตีสามอีมอนเดินเข้ามาโวกเวกกระชาก ข้าวห่มสะบัดซิงเพื่อนซิงซิง อะไรวะกูบอกแล้วไงว่าอย่าวุ่นวายกูกำลังจะนอนมีอะไรก็นึกไอเราก็เป็นห่วงนึกว่ามีอะไรสาวเกาหลีข้างหน้าน่ารักมากเลยว่ะ แบบโอ้ มันผมก็แบบเหมือนตื่นแล้วอะมันมันนอนไม่หลับเว้ยแล้วแม่งเข้ามามันก็แบบว่าพลิกไปพลิกมาไม่ถึงสองนาทีแม่ง กูกูยังนอนไม่หลับแม่งตีสี่ครึ่งอะพี่เรานัดตีห้าผมผมยังไม่นอนแล้วผมแบบโมโหมากคืออาบน้ำผมออกเลยผมโมโหมากเรียกมันตื่นไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่นไปเลยนะผมทิ้งมันไปเลยแล้วไปถึงข้างหน้าก็แบบไม่มีอะไร
โอ้ไม่ไม่ใช่ไม่มีอะไรค่ะตึงตึงกันไงแบบ
ไม่ตอนแรกผมมาหาคุณอะยังไม่มีอะไรผมก็ไม่ได้เล่าอะไรให้พวกคุณฟังแล้วพอไปไปถึงหน้างานอะเหมือนแบบมันก็มาถึงแบบมาช้าๆแล้วมันก็เดินแห้งๆของมันมามันก็ถามผมว่ามีลิปมันไหมผมจำได้เลยโกรธมันอยู่ไงมีแต่ไม่ให้ แม่งถามเป็นไรอะ มึงยังกล้าถามกูว่าเป็นอะไรเนี่ยมึงไม่ใช่คนแล้วนะคือเราเข้าใจเขาว่าทำไมเขาถึงงอนไม่ได้งอนหรอกคือโกรธก็ได้อะเพราะว่าด้วยความที่เราชวนเขามาแล้วพอมันเป็นปัญหาตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาของของฝั่งเราฉะนั้นน่ะเราจัดการคนของเราไม่ได้เราเลยเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นแล้วหนักกว่านั้นอ่ะคือตอนขากลับอ่ะคือเหมือนแบบไปปูซานปุ๊บไอ้รถไอ้ไอ้ไวโวก็เหมือนไปนั่งรถไฟใช่ไหมมันเป็นรถไฟแคปซูลไอ้ไวโวก็นั่งห้องมันเล็กมากแล้วมันก็แห้งๆกันของมันอ่ะ อีไวโวก็ไม่ไหวว่ะจะอ้วก จะอ้วกจะเปิดหน้าต่างอ้วกบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันมันควรจะฟินใช่ไหมแต่ว่า
ยังไงนะ
โดนขังอะแบบจะอ้วกก็อ้วกไม่ได้อะ
อยากให้ทุกคนได้แบบไปผจญภัยอะจริงๆแบบปูซานแบบ
สนุกไหมล่ะ
ไอ้บ้าสุด
Train to Busan อะ
สนุกปะล่ะ
ไอ้บ้า
น่ารัก
เกมแค่เธออยู่ข้างๆ ทั้งคู่จะต้องทายใจคำตอบของอีกฝ่ายให้ถูกต้องในหัวข้อที่กำหนด
กับคำถามแรกกันเลย เวลาว่างคนข้างๆมักจะ ทำอะไร
เล่นกีตาร์ครับ
เออแล้วของแจนอะ
เล่นกับหมาค่ะ
เล่นกับหมา
มึงเพิ่งมีหมานี่หวะ
เฉลยดูพร้อมกันนะ เล่นกับหมา อ่ะมาหนึ่งสองสามเปิดค่ะ นี่ร้องเพลง
แต่ก็ใช่
เออ
เห็นไหม
เอองั้นก็ถือว่าถูก
เอ้ยไม่ไม่ใช่สิก็เมื่อกี้คำตอบผมไม่ใช่
บอกว่าพอว่างมันชอบแบบทักครูสอนร้องเพลงจนครูอ่านแล้วไม่ตอบแสดงว่าว่างจัด
ให้ข้อมูลอะไรไม่ได้เลยเพิ่งเล่าไปหมาดๆเมื่อเช้า มึงเอามาแฉกูตอนนี้เลย
ครูว่างไหมครูบอกไม่ว่างว่างอยู่วันไหนครูอ่านไม่ตอบ แล้วทักแค่เนี้ยซ้ำเป็นวนลูปหลายรอบครูต้องเอื้อมขนาดไหนเนี้ย
แต่เขารักผมเวลาผมร้องเพลงเวลาลูกศิษย์มีพัฒนาการครูเขาตาเขาจะมีประกายออกมา
ไม่ในใจสักทีเฮ้อะอย่างเงี้ย เอาแล้วเว้ยเอ้ยสิบกว่ารอบเอาหน่อยเออ
อ่ะแล้วของคุณไม่ถูกเหรอ
ไม่ค่อย
ยังขอรหัสดิสนีย์พัทมาอยู่เลย บอกไม่ค่อย
ให้ไหมให้ไหมหรือจะให้ครึ่งคะแนน
อะ
ให้ก็ได้ให้เพราะว่าคือจริงๆก็เป็นเป็นกิจกรรมแหละแบบถ้าอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็ดูซีรีส์
ให้หนึ่งอ่ะ อ่าข้อต่อไปเมมเบอร์โทรคนข้างๆว่าอะไร งั้นเดี๋ยวถามน้องแจนก่อนว่าซิงปกติเมมเบอร์ซิงว่าอะไร
ก็ไม่ว่าซิง
ปกติ
ปกติ
ผมมองคุณแย่เกินไปแล้วเนี่ย
แล้วซิงอะเมมเบอร์ว่าอะไร
แจนเฮครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
โอ้
คิดมากเว่าใครจะไปทำอะไรอย่างนั้นเปลี่ยนวันนี้แหละ
<laughs> ไปเปลี่ยนเลยทันที
เอ้ยแต่ว่าชื่อจีนเธอชื่อนี้ไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเออชื่อจีนของซิง
แต่ว่าไอ้ที่เขียนน่ะไม่ใช่อิงจากชื่อจีน
โอเคอันต่อไปอาหารจานโปรดของคนข้างๆคือ
มันรู้อ่ะ
รู้ได้ไงอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อ่ะให้ให้ซิงเฉลยของตัวเองก่อนว่าเมนูโปรดคืออะไร
ส้มตำปูปลาร้ารสจัด
แล้วของแจนนะคะลูก
พรุ่งนี้หนูมาบอกได้ไหมหนูขอไปสรุปก่อน
ไม่ได้สรุปมึงไปรีด
ชาบูอะไรอย่างเงี้ยหมูกระทะอะชาบูปิ้งย่าง
คิดดีๆ
ไม่คือหนูชอบกินอะไรที่มันเป็นเนื้อ
คุณเธอไปอยู่ร้านชาบูก็ไม่ได้คีบเนื้อ
คีบเนื้อ
ไม่เยอะ
เยอะ
ผักมีไหม
<laughs> ตอบผักเหรอ
ต๊อกบกกี
คนละเรื่อง
เอ้ย
เส้นหมี่สำเร็จรูป
ผิด ผิดก็แปลว่าผิดจริงมันแค่นี้มันจบแล้ว
รามยอน
มันจบแล้วมันจบแล้ว
คุณอยู่เกาหลีคุณยังให้ผมทำรามยอนให้คุณกินเลย
ก็บอกไปดิว่ามันไม่มีอะไรกินอ่ะมันก็มันเหลือแต่นั้นน่ะเข้าไปมาดแล้วก็เหลือแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะ
อ่ะแล้วของหนูเขียนถูกไหมอยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้วเห็นไหมความใส่ใจมันไม่เท่ากันจริง
ข้อสุดท้ายง่ายๆเพื่อนชอบไปเที่ยวภูเขาหรือทะเลมากกว่ากัน
รู้เหรอ
เออหยิบปากกา
หนูก็รีบตอบ
ใช่ปะ
ตอบอะ
ใช่ปะ
อ่ะให้เฉลยก่อนให้เฉลยตัวของตัวเองก่อนของน้องแจนนะลูก
ภูเขา
เหมือนกันเปล่าว่า เหมือนกันเปล่า
เปลี่ยนใจ
ทะเล เอาดิหนึ่งสองสาม
เอ้ยเอ้
ก็นี่ไงคำตอบน่าจะเหมือนกัน
ย
ใช่ปะ ทำไมอ่ะ
เออทำไมทำไมถึงชอบมากกว่า
เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าเหมือนแบบ
ไปทะเลบ่อยใช่ไหม
เออ
เออคือ
ผู้ชายยังชวนผมไปทะเลเลย
มันมีแต่ทะเลที่แบบสวยของปูซานอะไรเงี้ย
เออ
คือมันมันสวยแต่ว่าเราชอบภูเขามากกว่ามันอาจจะเพราะว่าโอกาสที่ไปมันน้อยกว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกชอบมากกว่า
ไม่แต่ที่ตอบทะเลเพราะว่าดูนางจะเป็นคนไม่ชอบอะไรร้อนๆอะไรลำบากลำบาก
ก็ขึ้นรถไปเลย ลำบากเหรอ
นึกว่าแบบว่าทุกภูเขาก็นึกว่าเป็นแบบว่าเดินเขาอะไรอย่างงี้
แต่ที่จริงก็เดินได้แบบชอบใช่แต่ว่าแบบกลัวเรื่องแมลง
ชอบเหรอ ตัวอะไรนะ
แมลง
แล้วสรุปชอบทะเลหรือภูเขา
ยังอีก
แล้วภูเขามีแมลงอะใช่ปะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ดูสิครับคุณผู้ชม
โอเคค่ะเดี๋ยวขอคำถามนี้ก่อนว่าแบบความสนิทกันขนาดเนี้ยคิดว่าให้กี่คะแนน
อันนี้อันนี้ดูสนิทกันเหรอคะ อันนี้ดูสนิทกันแล้วเหรอคะ
ศูนย์ ตอนแรกคิดว่าสนิทหรอก เพราะวันเนี้ยใช่ปะ
สิบละกันเต็มร้อย
ปากแข็งปากแข็ง
เอ อ
อ่ะงั้นมีอะไรอยากบอกเพื่อนไหมจะขอโทษหรือจะขอบคุณอะไรอย่างนี้ไหม
อุ้ยซึ้งปะเนี่ย
เอ้ย
มึงอะต้องขอโทษกู
หยวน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 
โอเคโอเค ถ้าถ้าถ้าสำหรับแจนผมไม่ได้มีอะไรพูดมากหรอกคงความเป็นอย่างนี้ของมันนะดีละคือด้วยความที่ว่าคนเราอ่ะมันโตไปทุกปีทุกปีอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งผมเคยชอบคำหนึ่งมากแต่ผมจำทั้งหมดไม่ได้นะแต่มันคือการบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะการรักษารอยยิ้มในวัยเด็กมันคือสิ่งที่ดีที่สุดเลยอย่างเงี้ยก็รักษาความสดใสตรงนี้เอาไว้เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเสน่ห์ของแจน
อุ้ยเขาให้ขอโทษหรือขอบคุณที่มาชมทำไมอ่ะ
ใช่ปะ
ขอบคุณละกันเพราะว่าแบบถ้าถ้าบอกว่านี่แบบยังรักษารอยยิ้มได้แต่คือซิงเป็นคนที่โตขึ้นในทุกๆวันแบบทุกครั้งที่ได้คุยกันอะไรเงี้ยคือเราจะแบบมันอาจจะไม่ได้มีเวลาคุยกันแบบลึกซึ้งแบบบ่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่มีปัญหาหรือว่าได้คุยกันแบบ deep talk จริงๆอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเขาก็ให้คำปรึกษาเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออก็ขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคค่ะ งั้นสุดท้ายให้ฝากผลงานตอนนี้มีอะไรให้ติดตามกันบ้าง
เอ่อซีรีส์ on air อยู่นะคะ ชื่อเรื่องโคตรเหงาเราสองคนนะคะ แล้วก็ฝากติดตามซิซี่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมีผลงานมาให้ทุกคนดูแน่นอน รวมถึงซีรีส์ที่จะเล่นด้วยกันนะคะ กับเรื่อง Cherry Magic ค่ะ เป็นพี่เต้พี่นิว แล้วก็แจนซิงค่ะ
แล้วก็มี YouTube ส่วนตัวครับ ก็คือชื่อว่า Baddy ทรี friends ครับทำกับไวมอนครับ ส่วนว่ารายการต่างๆ ก็คือติดตามได้ทาง GMMTV เลยครับ เนี่ยผมกำลังจะพูดว่าจริง ๆ อีกอย่างหนึ่งนะ มันเป็นคนเล่นแรงเว้ย
เออ
มึงจะเห็นกูเป็นผู้ชายแล้วมึงจะมาหยุ่มทุกอย่างไม่ได้ แล้วพอเวลากูไปแตะมึงนิดนึง โอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ
โอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ
ที่กูทำโอ้โห